แล้วก็ลงเป็นขิงต้นหอมลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาเติมเป็นน้ำส้ม แล้วเราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะ ลงไปเลยหมูสามชั้นลงไปเลยนะฮะ ต้มหมูของเราอยู่ที่ประมาณ45 นาทีอยู่ที่ความหนาของหมูสามชั้นของเรานะครับเราก็จะมา บั้งก่อนนะครับกรีดลงไปบนด้านเนื้อของหมูสามชั้นนี้นะครับ เป็นร่องอย่างนี้นะครับ เวลาเราหมักรสชาติจะได้เข้าไปถึงข้างในได้นะครับ เราก็มาแทงกันเลยครับนี่นะฮะท่านผู้ชมไม่มีก็อย่างที่บอกเลยซ่อมนะครับท่านผู้ชม ซ่อมก็ได้มีดปลายแหลมก็ได้นะครับ แทงทั่วๆนะครับ มันก็จะ ออกมาอย่างนี้นะครับ หมูสามชั้นเราก็จะเวลาผึ่งก็จะแห้งเร็วนะครับ เราก็มา ลงเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ รีดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้แบบน้ำส้มของเราซึมเข้าไปในตามรูที่เราแทงนี้นะครับ เราก็มาลงเป็นเกลือนะครับ ลงไป พอประมาณนะครับสำหรับเกลือนะฮะ รวมถึงผงปรุงรสด้วยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ลงไป เพิ่มความนัว เราก็ใช้เป็นเหล็ก ของเรานะครับ เสียบผ่านเข้าไปด้าน ข้างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะนำไปผึ่งแดดนะครับ ถ้าผู้ชมไม่มีอย่างที่บอกเลยก็ใช้เป็นตะแกรงนะฮะ วางตากได้นะครับก็จะผึ่งแดดอยู่ที่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงแดดจัดนะครับ 4-6 ชั่วโมง แล้วเราก็จะนำมาทอดกันนะครับใช้เป็นไฟ กลางในการทอดไปก่อนนะครับแล้วก็ลง หมูลงไปนะครับนี่นะฮะ สามารถใช้น้ำมันเก่าทอดได้นะครับแต่อย่าให้ ดำมากนะครับนี่นะครับ ค่อยไล่ไปนะครับ พอหนังหมูเริ่มพองอย่างนี้นะครับนี่นะครับเริ่มจะพองแล้วนะครับ แล้วก็มากลับเอาหนังหมูลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะทอดซ้ำแช่ไปอย่างนี้พอทอดมา 4-5 นาทีนะครับแล้วก็ นะครับหมูเราก็ สีเริ่มได้แล้วก็พองแล้วนะฮะ ความกรอบก็เริ่มมานะครับแล้วเราก็จะใช้เป็นน้ำมันร้อนจัดในการทอดซ้ำลงไปในรอบ ที่2นี้นะครับลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ เพิ่มทั้งความกรอบแล้วก็เป็นการไล่น้ำมันด้วยนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่นะ